ครับผมก็พบกับคันต่อไปของร้านนะครับ วันนี้มาเจ้าคุณปู่ Cb400 อีกเช่นเคย ได้มาสดๆร้อนๆเหมือนกันคันนี้ สภาพก็พอได้นะครับ ตีไปสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เครื่องก็โอเคอยู่ เครื่องดีมากคันนี้ ผมบอกเลยเครื่องเครื่องดีมากปี เก้าสี่ นะครับผม ชุดสีก็ตีไปสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ไม่มีรอยแตกรอยอะไรใหญ่ๆนะครับ ยางหน้าหลังเนี่ยดอกเต็มครับ โซ่สเตอร์เต็ม เครื่องแห้งๆนะครับ ของแต่งก็มีพอสมควรมีกันล้ม แล้วก็เป็นท่อโยชิมุระ แล้วก็โช้คเป็นโช้คแต่งปรับระดับได้นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้คันนี้ไม่มีอะไรเยอะนะครับ คันนี้เป็นปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ นะครับ ซีลโช้คก็มีซึมๆนิดนึงนะครับ แต่ไม่ได้ไหลอะไรเยอะ โครเมียมก็ยังไฟหน้าก็ยังใสอยู่นะครับ ก็สภาพรวมๆก็ได้อยู่ตามสภาพรถเก่านะครับ คันนี้ไม่ได้เก็บอะไรให้ผมมาก็เช็ค service เบื้องต้นให้ก็ล้างคาบูหัวเทียนล้างหม้อน้ำอะไรให้ประมาณนี้เช็คระบบไฟให้คือไฟออกทั้งคันนะครับคันนี้ไฟเลี้ยวติดหมดนะครับ เดี๋ยวไฟเลี้ยวหลังไม่ติดเดี๋ยวผมจะไล่ให้ใหม่ตัวนี้ก็คือวัดรอบมันไม่ขึ้น เดี๋ยวต้องเช็คดูอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไล่ดูนะครับคันนี้ก็ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันเลย พัดลมตัวนี้ไปต่อแยกให้แล้วนะครับ มีสวิตช์ให้นะครับ อย่าลืมเวลาสตาร์ทแล้วเราค่อยเปิดนะครับรอบนิ่งนะครับเครื่องดีนะครับ แต่ใช้ได้ครับเดี๋ยวดูรอบเครื่องอีกทีนึงสตาร์ทง่ายนะครับ เดินเบาได้นะครับประมาณนี้ครับ เสียงเครื่อง เครื่องดีนะครับคันนี้ สวยๆหล่อๆใครพร้อมจบก็มาเลยคันนี้ผมให้เปิดอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับเอาราคานี้ไปเลย เก็บงานให้เรียบร้อยพร้อมใช้เลย สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ใครสนใจก็ทักมาได้มีรถเก่ารถอะไร รับแลกรับเทิร์นหมดนะครับถ้าใครจะจัดทรงคาเฟ่หรือว่าอะไร ซื้อรถจากทางร้านเราแล้วก็สั่งจัดได้เลยนะครับ ใครอยากชอบทรงคาเฟ่ ซื้อคันนี้ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็สั่งจัดทรงเรียบร้อย คือพร้อมหล่อแน่นอนคันนี้ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เอาสภาพ พร้อมใช้ไปดีกว่าถ้าไปซื้อคันละ สามหมื่น กว่าสามคุณซื้อไปคุณไม่จบแน่นอนนะครับ ยังไงก็เอาไปซ่อมครับ ไม่มีหรอกครับถ้าถ้ามีมาขายผมนี่สามหมื่นกว่าบาทบอกรถจบเนี่ยมาขายผมดีกว่า ผมซื้อมายังสามหมื่นกว่าบาทเนี่ยผมมาทำอีกโอ้โหเละเทะเลยนะครับทำเยอะมากแต่ละคัน กำไรแทบไม่เหลือนะครับบางคันก็ ขาดทุนก็มีนะครับก็น่าจะประมาณนี้คันนี้ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่เพจ NUISPEEDBIKE นะครับหรือว่าเบอร์โทรผมเองก็เป็น ศูนย์ แปด สี่ ห้า ห้า สอง เก้า สอง สี่ ห้า ยังไงก็ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะครับกด sub กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อคลิปใหม่ๆผมอัพคลิปใหม่ๆบางคน อ่า สี่ห้าเดือนโทรมาอย่างเงี้ยก็ไม่ทันนะครับต้นรถผมมันอัพตลอดต้องดูที่คลิป อี พี ที่ต้นๆมันใหม่ๆนะครับ ไปดู อี พี ท้ายๆคงคงไม่เหลือแล้วครับบางคันเดือนหนึ่งก็ไปแล้วไม่ถึงเดือนอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ไม่ค่อยอยู่แล้วก็น่าจะประมาณนี้ขอบคุณมากครับผมทุกคนที่ติดตามนะครับช่อง NUISPEEDBIKE นะครับ สวัสดีครับผม